เออ เป็นไรเนี่ย
แสนลาวีถูกตบล้มลง
อ๋อ
ไอ้แสนลาวีลุกขึ้นมาได้คำรามเลยนะทองพี่ยังกลับมึงตบหน้ากูวันนี้มึงจะต้องตายไอ้แสนลาวีชักมีดออกจากเชนพกแป๊บ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง กูเข้าใจแล้วเออมันจะวิ่งตามใช่ไหม
มันจะวิ่งตามไป
เออเข้าใจเข้าใจไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ครับ
แล้ว เมื่อกี้อะไร
ชักชักมีด
มีด
ครับ
ขนาดเท่าไหร่เนี่ย
ทั้งต้นทั้งด้ามเนี่ยคืบกว่า
ชักออกมาดัง ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
ทำไม
มึงมั่วแล้ว
ถูกแล้ว
มีดเนี่ยชักออกมาแล้วฟุบ
ฟุกมันมันล้มอ่ะ
เถียงเจ้าซะด้วย
มันล้มนะมันไม่เหมือนมีด
ถ้าอ่านแล้วจะมีดนะปุ๊บ
มันเหมือนจุดไฟกับเบนซินน่ะ
มีดังไง ดัง อ๋อนี่ไฟไฟ
อ๋อ แล้วถ้ามีดชักไง
แป๊บ
คุณตอบยังไงก็ไม่ถูกใจมึงเนาะ
ไม่ถูกไม่ถูก
อ่ะแล้วไงต่อ
ยังไงต่อเพราะไอ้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 แสนลาวีก็วิ่งตามนะหลวงกาไปกระโดดก็วิ่งตามแสนลาวีมาเห็นหลังไล่ๆแล้วเห็นหลังไล่ๆแล้วเห็นมันชักมีดแล้วก็วิ่งตามมันไปอีกวิ่งตามไปพอแสนลาวีถึงนางหลวงกาปุ๊บไปพูดพามลำเพลงนะใช้มีดแทงนางหลวงกา
เออ เออ
โอ้ย จริงจังไปแล้ว
เธอเล่าอย่างกับสามมิติเลยวะ
เออ
เฮ้ย อ่า
พี่เกเหรอ
เป็นอะไรเจ้าพนม
นางข้าหลวงกาบถูกแทงล้มลง
อ๋อนี่นะขนม
ไอ้แสนลาวีแทงเสร็จปุ๊บก็วิ่งหนีไปเลยวิ่งหนีไปก็ไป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 ไอ้ไอ้ไอ้แผนกำลังจะตามไปบางท่านบอกว่าไอ้แผนไม่ต้องตามแต่กูจำมันได้เห็นข้างหลังก็จำมันได้ไอ้แผนลาวีแน่นอนบางท่านหันมาเห็นก็บอกเฮ้ยไอ้แผนผู้หญิงถูกแทงแล้วแทงมีดคา
เออ เออ
บางท่านบอกให้แผนชักมีดออกพอไอ้แผนชักมีดออกปุ๊บตำรวจหึ่งจับตัวไอ้แผนเลย
นี่ มึงเล่ามั่วอีกแล้ว
ไม่มั่วหรอก
มึงเล่าผิดนะ
ถูกแล้ว
มึงบอกว่าอะไร
ตำรวจจับ
ไม่ใช่ มึงที่มึงรู้จักหรือเปล่าว่าตำรวจเป็นยังไงรู้จักไหมตำรวจเขาแต่งตัวแบบไหน
อ้าว จะลองภูมิเหรอ
อ้าว
ตำรวจใส่กางเกงขายาวสีกากีใส่เสื้อแขนยาวสีกากีมีหมวกหน้าหมวกมีตาพิทักษ์สันติราษฎร์บนบ่ามีดาวหกเม็ด
เออ ไอ้บ้านนอก มึงนี่ไม่รู้จริงแล้วออกมาพูด
ถูกแล้ว
ผิด นี่ฟังนะเดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะตำรวจเนี่ยร้อยตีหนึ่งเมตร
อ่า อ่า
ร้อยโทสองเมตร
อ่า
ถ้าร้อยเอกเนี่ยสามเมตร แล้วมึงไปเอามาจากไหนหกเมตร
อ่ะก็เขาติดสองข้างในหกเมตรไง
โอ้ยเก่งว่ะ
แต่มึงก็ยังผิดอยู่ดี
พี่อะไร
ก็ตำรวจไม่ได้จับ
แล้วใครเป็นคนจับ
กูพระเจ้าเสือไทย
ก็พระองค์เนี่ยเป็นคนจับ
อ่า ยังไงเนี่ยเมื่อกี้มึงบอกตำรวจจับเลยมากลับคำให้การได้ไง
อ้าวก็ถ้าเป็นคนบ้านนอกมาในเมืองเนี่ยไม่รู้จักว่าใครเป็นใคร
เออ
นะเวลาเข้ามาในเมืองพอเห็นคนโดนทำร้ายมีคนมาจับตัวไปเนี่ยก็เลยแกล้งบอกว่าตำรวจจับเขาไปก่อนเพราะมันฉันไม่รู้ว่าใครยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของตำรวจที่พระองค์บอกว่าพระองค์เป็นคนจับพระองค์ก็ยอมรับกันแล้วว่าพระองค์เป็นคนจับ
เออ
กระทุ้งเขาให้พูดความจริงไง
อ๋อมึงกระทงข้าวกู
ใช่
แต่มึงก็ยังผิดอยู่ดี
ผิดอะไร
ก็เพื่อนมึงโดนจับแล้วมึงกลับวิ่งหนีเอาตัวรอดไปคนเดียว
อ้าวฉันจะอยู่ได้ยังไงล่ะฉันไม่ได้ทำความผิดนี่พอเห็นเพื่อนโดนจับปุ๊บผมฉันก็ต้องหาคนช่วย
เออ
ไม่ได้ผมก็เลยวิ่งหนีไปก่อนวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปด้วยความตกใจโจรเข้าไปในร้านกาแฟเหยียบแก้วแตกไปสองโหล
โอ้โหนี่ มึงก็โกหกนะเนี่ยคำเนี้ยให้ความเท็จ
เห็น